สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ตอนนี้นะคะอชิตาอยู่ที่หาด Ipsos นะคะ นะคะคือยังมานิดนึง เวลาค่ำสองทุ่มกว่าแล้วนะคะ ตอนนี้ สองทุ่มกว่านะคะอชิตาก็มาเล่นน้ำคนเดียวค่ะทั้งทะเลเนี่ยนะคะ ทั้งหาดเนี่ยนะคะ ไม่มีใครมาเล่นแล้วนะคะ น้ำมันอุ่นนะคะ อุ่นๆอชิตาก็เล่นอยู่คนเดียว และ <laughs> และและและนะคะ เล่นอยู่เล่นน้ำอยู่หน้าร้านของ อ้อนะคะ Silia นะคะ เล่นน้ำอยู่หน้าร้านนางเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ไปทักนางนะคะ เดี๋ยว ขอเล่นน้ำให้ สักพักหนึ่งนะคะ ให้แบบว่าให้มันเย็นสดชื่นหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็จะ ขึ้นไปหานางนะคะ <laughs> แอบมาแอบมานะคะเพื่อนๆ นั่นนะคะ ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ๆต้นต้นใหญ่ๆนั่นนะคะ แล้วก็เห็นป้ายร้านเหลืองๆนั่นไหมคะนั่นนะคะ คือร้านของ Silia นะคะ ร้านของอ้อนะคะเนี่ยอชิตาก็เล่นน้ำอยู่ตรงนี้ละค่ะ <laughs> เล่นน้ำยามโพล้เพล้นี่นะคะ มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือ มันไม่แดดมันไม่ร้อนใช่ไหมคะ แดดก็ไม่เผาเราใช่ไหมคะ <laughs> ไม่ร้อนค่ะเล่นได้แบบสบายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ มันก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปหาเอ่ออ้อก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอ้อนะคะ นี่คือบรรยากาศที่หาด Ipsos นะคะ ยามค่ำนะคะ เวลาประมาณสามทุ่มนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วนี่ก็ที่เห็นตรงต้นไม้ใหญ่ๆนั้นก็คือร้าน Exotic นะคะ ที่เป็นร้านของ Silia นะ Silia นะคะ แม่บ้าน กรีก in Corfu นะคะ นี่นะคะ คือทำเลดีมากเลยนะคะ คืออยู่หน้าหาดแล้วก็ดูนะคะ มี เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็อยู่แบบว่า อยู่กลางๆอ่าวกลางๆหาดนะคะ คือไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ซ้ายไม่ได้อยู่ขวานะคะ แต่ว่าแบบทำเลร้านแบบว่าอยู่ตรง กลางๆหาดเลยนะคะ อยู่ช่วงกลางของหาดเลยนะคะ คือ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ จะหาร้านเจอแบบง่ายมากนะคะ ง่ายมากจริงๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอชิตาจะเดินไปแล้วนะคะ ตอนนี้คือแต่งตัวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ชุดเดิมชุดเดิม คือว่ามันก็จะมันก็จะเปียกๆเนาะมีนี่นี่เปียกนะคะ เปียกน้ำแต่ไม่เป็นไรหรอกเออ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปสวยอวดใครนะคะ ก็คือแบบว่า <laughs> เล่นน้ำแล้วมันก็ต้องเปียกใช่ไหม <laughs> เออไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวก็ไปหาเพื่อนนะคะ หน้าตาไม่ได้แต่งแล้วนะ ไม่สวยแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรสวยที่ใจเนาะ <laughs> เออโอเค ไปละ <laughs> จริงๆนะ วันเนี้ย แต่งตัวใส่ชุดว่ายน้ำเตรียมไว้อะตั้งแต่เช้า แล้วทีนี้ก็ เขาก็ไปทำงานของเขาเนาะโน่นนี่นั่น เสร็จแล้วพอตอนบ่ายอะ อีลูกชายมันก็เอารถออกไปเที่ยว ทั้งๆที่บอกมันแล้วนะว่าเออเนี่ยฉันจะต้องไปหาเพื่อนฉันตอนบ่ายแล้วฉันจะไปเล่นนงเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปลืมเลย โทรตามแล้วตามอีกโทรแล้วโทรอีกกว่าจะมาได้ ก็เลยทำให้แบบ อชิตามีอารมณ์เสียนิดนึงนะคะ แบบรมบ่จอยนิดนึงนะคะ ก็เลยแบบว่ามาแล้วก็จอดรถเขาก็จอดรถไว้ให้แล้วอชิตาก็เดินลงมาแล้วก็เดินลงทะเลเลย <laughs> ถอดผ้าปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเดินลงทะเลเลยแล้วเขาก็บอกว่าเขาไปสิบนาทีเขาจะกลับมานะบอกไปเลยก็ไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับฉัน <laughs> ตอนนี้นะคะก็เล่นน้ำแล้วนะคะ คือยังไงอ่ะวันนี้ฉันใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหมฉันก็ต้องได้ลงน้ำแหละอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออก็ลงน้ำแล้วสบายใจแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะไปหาเพื่อนได้นะคะ จะไม่เอาอารมณ์บูดไปให้เพื่อนนะคะ <laughs> ตอนนี้อารมณ์ดีแล้วค่ะ อารมณ์ดีแล้วโอเค เดี๋ยวไปแล้วนะคะ <laughs> พร้อม เดินทางค่ะ <laughs> เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเตียงชายหาดแล้วนะคะ หมดเวลาเล่นน้ำแล้วค่ะ ฮัลโหล นี่บรรยากาศยามเย็นนะคะ เดินสบายมากเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้เป็น เป็นหาดนะคะ ฝั่งนี้เป็นหาด นี่อชิตา อชิตาเล่นอยู่แถวนี้นะคะ เล่นอยู่แถวนี้น้ำใสมาก นี่มาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ เดินมาไม่กี่ก้าวถึงหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปเซอร์ไพรส์กันนะคะ ข้ามถนนนิดนึง มองซ้ายมองขวา โห รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะ แต่รถไม่จอดเลย นี่ทางม้าลายนะไม่มีใครจอดเลย นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทำไมเราก็ต้องสวัสดีกัน
วันนี้ คุณอชิตาแวะมาหานะคะ
ได้เจอแล้วนะคะได้เจอได้เจอตัวเป็นๆ
ได้เจอมาแล้วตัวเป็นๆร้านใหม่ แต่ว่าขอโทษทีว่า ผิดพลาดทางเทคนิค
ค่ะ
ให้โชว์ร้านเออโชว์โชว์ร้านใหม่ไม่ได้
ค่ะ
เจ้าของห่วงมาก
ค่ะ
ไว้โอกาสหน้านะคะ รอให้เจ้าของอารมณ์ดีก่อน วันนี้ดีใจมาก แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้า วันนี้เวลาเวลามีน้อยห้าทุ่มแล้ว
ใช่ใช่
เราต้องแยกย้ายเพราะว่าอ้อบ้านไกล รอบหน้า
พอดีจะปิดร้านแล้วนะคะ เราก็จริงๆเราเมาส์กันนานกว่านี้นะ
แต่เราลืมเราลืมถ่ายนะคะ อันนี้มาสั้น ๆนะคะ
เราจะกลับแล้วเราลืมถ่ายนะ
ใช่ค่ะ โอเค
เออ
เนาะ
เนาะก็ ก็ต้อง say goodbye นะคะสำหรับการมาเที่ยวที่หาด Ipsos นะคะ แล้วก็ได้มาเยี่ยมเพื่อนนะคะ
ใช่
ก็
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อชิตาพาม่วนด้วยนะคะ
แล้วก็ช่อง Silia แม่บ้านกรีก in corfu ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะ กาลินิกา
สวัสดีนิตา
โอเค วิดีโอ นั่นแหละ วันนี้มาเที่ยวกับหนุ่มนะคะ โคงหนุ่มโคงหนุ่มกับ เออเลย แหมทำไมต้องเป็นคนแคระ เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลกลายเป็นคนแคระไปเลย เออ เห็นตะขอ เห็นตะขอเห็นตะขอ ลูก เออ แน่บอดี้การ์ด